ปัญหาแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรเป็นเรื่องที่รัฐบาลเร่งดำเนินการแก้ไข หลังจากสถานประกอบการมีความต้องการแรงงานมากขึ้น เพื่อให้พร้อมรองรับการเปิดประเทศ เนื่องจากการลักลอบเข้ามาของแรงงานต่างด้าวส่งผลกระทบต่อความมั่นคง และเสี่ยงแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า กระทรวงแรงงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือระดมความเห็นเพื่อหาทางออกเรื่องนี้ จนได้ข้อสรุปและนำเสนอต่อที่ประชุมสบคที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบคเป็นประธานวันนี้นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบแนวทางการนำแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติได้แก่เมียนมากัมพูชาและลาวเข้ามาทำงานกับนายจ้างในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู โดยแรงงานต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาไทยต้องเข้ารับการกักตัว เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ สองครั้ง และฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เบื้องต้นกำหนดเปิดจุดนำเข้าผ่านด่านชายแดน ห้า จังหวัด คืออำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สระแก้ว หนองคาย มุกดาหาร และระนอง จากนั้นแรงงานต่างด้าวเดินทางไปสถานที่กักตัวโดยยานพาหนะที่นายจ้างจัดหา และต้องเดินทางตามเส้นทางที่กำหนดเท่านั้น ห้ามแวะก่อนถึงสถานที่กักตัว มีเจ้าหน้าที่ของรัฐควบคุมดูแล คาดจะเริ่มกระบวนการนำเข้าได้ต้นเดือนธันวาคมนี้
ขั้นตอนต่อไปทางท่านอธิบดีกรมการจัดหางานประสานงานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะให้นายจ้างแสดงความจำนงต้องการเข้ามาที่จัดหางานจังหวัดท่านมีความต้องการเท่าไหร่เช่นท่านมีความต้องการ หนึ่งพัน คนท่านก็ต้องโหลดแบบฟอร์มจากกรมการจัดหางานกรอกแบบฟอร์มจะออนไลน์มาหรือจะไปส่งที่จัดหางานจังหวัดทางท่านอธิบดีกรมการจัดหางานก็จะมีคณะพิจารณาขึ้นมาพออนุญาตเสร็จเอกสารตัวนี้ก็จะนำส่งไปที่สถานทูตของประเทศนั้นๆที่มีความต้องการสถานทูตก็จะส่งใบคำต้องการของบริษัท A ผ่านไปยังเอเย่นในประเทศต้นทางเพื่อจัดหาให้ได้พอได้รายชื่อก็จะส่งมาที่กรมการจัดหางานก็จะประสานนายจ้างบริษัท A มาชำระค่า Work Permit
หลังจากนี้นายจ้างผู้ประกอบการมีความต้องการแรงงานต่างด้าวสามารถยื่นความต้องการนำเข้าแรงงานต่างด้าวได้ที่กรมการจัดหางาน สำนักจัดหางานจังหวัด เพื่อเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการเฉพาะ โดยนายจ้างสถานประกอบการเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งค่าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ค่าสถานที่กักตัวค่าประกันสุขภาพ ค่าตรวจลงตราวีซ่า และค่าใบอนุญาตทำงาน ซึ่งประมาณค่าใช้จ่ายต่างด้าวหนึ่งคน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สองหมื่นสองพันสี่สิบ บาท ส่วนวัคซีนโควิด สิบเก้า รัฐบาลเป็นผู้จัดหาและดำเนินการฉีดให้ฟรี การบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีติดตามมาโดยตลอด พร้อมกำชับว่าการนำเข้าแรงงานต้องดำเนินการได้จริง และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง เพิ่มความเข้มงวด เฝ้าระวัง สกัดกั้นขบวนการขนย้าย ค้าแรงงานต่างด้าวที่แอบลักลอบเข้าประเทศไทยตามแนวชายแดน รวมทั้งสั่งการให้กระทรวงแรงงานขับเคลื่อนแนวทางดังกล่าวให้เกิดผลเป็นรูปธรรม รองรับความต้องการของภาคการผลิตและบริการที่ขยายตัวต่อเนื่องพร้อมขอความร่วมมือประชาชนทุกคนช่วยกันแจ้งเบาะแส หากพบกระบวนการเคลื่อนย้ายลักลอบแรงงานต่างด้าวเข้าราชอาณาจักรให้ดำเนินการกับผู้กระทำความผิดและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ถึงที่สุด วาสนาตระเกตรายงาน